อาการปวดตามข้อต่างๆ อาการข้อกระดูกเสื่อม ไม่ได้เกิดกับคนสูงวัยอย่างเดียวนะครับ คนวัยทำงานอายุ 30-40 อย่างเราๆ ก็เกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะเดิน วิ่ง นั่งทำงาน ยกของหนักๆ ก็ทำให้ข้อกระดูกของเราเสื่อมได้ นี่เป็นข้อกระดูกอ่อน จะเห็นว่ามันเรียบ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เราใช้งานมันเรื่อยๆ ผิวจะเริ่มขรุขระ กระดูกจะเสียดสีกับเส้นประสาททำให้เกิดอาการปวดตามข้อ แล้วถ้าปล่อยไว้นานๆเนี่ย กระดูกจะผิดรูปจนไม่สามารถขยับได้เหมือนเดิม แต่อาการพวกนี้สามารถป้องกันและจัดการได้ครับ นี่ครับเบต้าแคลอาหารเสริมนำเข้าจากอเมริกา สกัดจากธรรมชาติมีอย.รับรองเบต้าแคลจะช่วยสร้างโครงกระดูกที่แข็งแรง เพราะมีส่วนผสมของแคลเซียมโมเลกุลเล็ก และที่สำคัญนะครับ ยังมีส่วนผสมของคอลลาเจน type 2 คอลลาเจนคุณภาพดีที่จะช่วยซ่อมแซม และสร้างกระดูกอ่อนตามข้อต่างๆของเรา ยังไม่หมดนะครับ ยังมีส่วนผสมอีกหลายชนิดที่จะช่วยดูแลป้องกันพวกโรคกระดูกต่างๆ ทำมาราคาไม่แพง อยากให้คนไทยได้ใช้และมีสุขภาพดีแค่ 1,590 บาท สั่งซื้อได้ที่บริษัทพบฟูจำกัด หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับ